พรานมะลิลูกสาวพรานบุญ 2 ประพันธ์โดย รอรัติการ บทที่ 1 หลังจากที่นาทีกลับไปได้4 เดือน เขาจึงได้เดินทางมากับทรงพล คุณกัลยา หมอภาค น้องชายของคุณกัลยาและแพตตี้แฟนสาว ที่ตัวของเขานั้นไม่ได้อยากจะให้ตามมาด้วยนัก เพราะนิสัยของเธอไม่ได้ชอบการขึ้นเขาลุยป่าแบบนี้ ช่วงสายของวันนั้น รถจิ๊บของหมอหนุ่มก็ขับเข้ามาจอดที่ลานข่วงบ้านของพรานบุญ ชายชรานั่งอยู่ใต้ถุนเรือนไม้หลังงาม ตรงข้างๆกายของแกนั้น มีหญิงสาวหน้าตาสะสวย รูปร่างสมหญิง อยู่ในชุดผ้านุ่งกับเสื้อผ้าฝ้ายสีขาว แขนห้าส่วนเอวลอย ผิวพรรณของเธอไม่ได้ขาวนัก แต่ดูคมเข้มสะดุดตา เมื่อประตูรถเปิด แต่ละคนก็ทยอยลงมาจากรถ สองพ่อลูกลุกขึ้นยืนต้อนรับอย่างมีมารยาท
สวัสดีครับพรานบุญ สวัสดีมะลิ
ทรงพลกับคุณกัลยายกมือไหว้ผู้อาวุโสกว่า
อ้าว นายกับคุณนาย จะมาทำไมไม่โทรเลขมาบอกก่อนล่ะครับ
สวัสดีค่ะนายทั้งสอง
สวัสดีจ้ะมะลิ แหมแต่งตัวแบบนี้ไม่เหมือนมะลิพรานสาวจอมอาคมเลยนะ ฉันขอแนะนำนะ นี่หมอภาคน้องชายของฉัน ส่วนนี่แพตตี้แฟนของคุณนาที
เธอแนะนำ สวัสดีค่ะ เชิญคุณนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวมะลิจะไปหาน้ำมาให้ดื่มค่ะ ว่าแล้วเธอก็หันหลังเดินขึ้นเรือนไป ไม่นานก็ลงมาพร้อมถาดใส่แก้วน้ำที่มีไอน้ำเกาะพราวเพราะความเย็น เมื่อนาทีเห็นก็รีบปรี่เข้าไปหมายจะเข้าไปช่วยเธอยกถาดน้ำ แต่กลับถูกแพตตี้ฉุดแขนเอาไว้ ทำให้หมอภาคเดินเข้าไปรับไว้เสียก่อน
ผมช่วยครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ เธอกล่าวขอบคุณพร้อมกับส่งยิ้มหวานให้เขา ก่อนที่จะไปนั่งอยู่ข้างๆกับบิดา
ขอเข้าเรื่องเลยนะครับพราน คือที่พวกผมมาวันนี้ก็เพราะจะมาจ้างพรานเข้าป่า แต่ครั้งนี้จุดประสงค์นอกจากจะท่องไพรเช่นทุกครั้งแล้ว พวกเรายังไปเอาสมบัติตามลายแทงนี้
คุณทรงพลกล่าว พร้อมกับล้วงเอากระบอกกระดาษออกมาจากเป้ มันมีขนาดยาวเกือบฟุต และแกะเอาแผ่นหนังที่อยู่ในกระบอกนั้นออกมากางให้ทุกคนดู
สถานที่แห่งนี้ไม่ทราบว่าพรานบุญเคยไปมาบ้างหรือเปล่าล่ะครับ ดอยนางแงน ดอยนางแงนนั้นเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีใครเคยไปหรือเคยเห็นมาก่อนแต่ที่นั่นไม่เคยมีใครเคยไปถึงมาก่อนเลย แต่เรามีแผนที่ผมคิดว่าจะต้องไปถึงอย่างแน่นอน ใจจริงผมก็อยากพาพวกคุณไปนะครับแต่ทว่าร่างกายของข้าไม่อำนวยแล้วล่ะ ทำไมล่ะครับพรานก็เมื่อ4 เดือนก่อนที่เราเข้าป่าไปด้วยกันพรานยังแข็งแรงว่องไวอยู่เลยนะครับ นาทีว่า
ครับนายนาทีแต่ตอนนั้นผมแข็งแรงแต่ทว่าตอนนี้มันไม่เหมือนกับตอนนั้นแล้ว แต่ถ้าพวกนายตั้งใจจะไปจริงๆคงต้องไหว้วานมะลิแล้วล่ะ เอ็งจะว่ายังไงฮะลูกมะลิ
ถ้าพวกนายไว้วางใจในตัวฉัน ฉันก็ยินดีจะพ่อพานบุญของฉันน่ะอาจจะเข้าป่าไม่ได้อีกแล้ว
ทำไมล่ะครับเกิดอะไรขึ้น
พรานบุญไม่ตอบแต่เปิดเสื้อที่มีร่องรอยบาดแผลตั้งแต่หน้าอกยาวสะพายแล่งลงมาถึงเอวรอยแผลยังคงเป็นเนื้อสีชมพูอยู่นั่นย่อมแสดงว่ายังไม่หายดีสำหรับนักนิยมไพรอย่างทรงพลรู้ดีว่ามันเป็นรอยจากเจ้ากระทิงไม่ผิดแน่นายแพทย์หนุ่มที่นั่งฟังอยู่นั้นจึงได้เอ่ยขึ้นบ้าง
ขอให้ผมดูแผลหน่อยนะครับ
หมอก็คือหมอทั้งหน้าที่และจิตวิญญาณมือขาวสะอาดนั้นคลำไปยังบริเวณรอยแผลเบาๆ
แผลด้านนอกสมานดีแล้วภายในยังคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะเพื่อให้ร่างกายมันได้ฟื้นฟูแต่สำหรับคนที่อายุมากแล้วอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ยาบำรุงไว้ทานนะครับ
กล่าวจบเขาก็เดินไปหยิบของที่รถทรงพลจึงอดถามไม่ได้เพราะแปลกใจ
เป็นไปได้ยังไงกันครับนี่ฝีมือระดับพานบุญจะเสียท่าเจ้ากระทิงได้เฮ้ยนายจะเก่งแค่ไหนจะเหนียวอย่างไงแต่เมื่อเจอเข้ากับเจ้ากรรมนายเวรแล้วล่ะก็คาถาสักตัวก็นึกไม่ออก
พรานบุญพูดเพียงเท่านั้นทรงพลก็พยักหน้าเข้าใจ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องรบกวนเธอแล้วล่ะมะลิเรื่องฝีมือพวกฉันไม่สงสัยเลยเพราะรู้และเห็นมาแล้วอยู่ที่เธอนั่นแหละว่าจะไปกับพวกฉันไหม
นาทีว่าบ้างนาทีพี่ทรงพลคะเราจะเอาชีวิตฝากไว้กับเด็กผู้หญิงบ้านนอกเพียงคนเดียวอย่างนั้นเหรอคะ
แพตตี้นี่คุณพูดอะไรออกมาขอโทษพานบุญกับมะลิเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมต้องขอโทษในเมื่อชีวิตแพทก็รักมีอะไรให้ต้องขอโทษด้วยล่ะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ใช่เรื่องยากอะไรหากคุณผู้หญิงคนนี้กลัวก็ให้กลับไปซะเพราะถ้าคุณร่วมเดินทางไปกับชาวคณะมะลิมันจะไม่ดูแลคนที่สบประมาทมันแน่ถ้าอย่างนั้นคุณกลับไปกับคนรถก่อนเลยพวกผมจะไปกัน4 คน
ได้ยังไงล่ะคะนาทียังไงฉันน่ะก็จะไปกับคุณเกิดใจบ้านนอกนั่นน่ะมันใช้เสน่ห์หลอกล่อคุณน่ะแล้วจะทำยังไงล่ะคะ
หนูแพทว่าจะไม่พูดแล้วนะแต่มันทนไม่ไหวจริงๆยิ่งพูดก็ยิ่งทำให้ตัวดูเองแย่ป้าว่านาทีพาแฟนของนาทีกลับกรุงเทพไปเลยเถอะจ้ะเราจะไปกันแค่3 คนป้าขอสัญญาว่าหากเจอสมบัติตามที่เราไปค้นหานาทีจะมีส่วนแบ่งเท่ากันทุกๆคน แต่ว่าคุณป้าครับผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะครับผมตั้งใจจะไปท่องเที่ยวกับชาวคณะเท่านั้นนะครับ
ขออนุญาตพูดอะไรสักนิดหนึ่งนะคะเดิมทีมะลิน่ะก็เต็มใจที่จะนำทางนายทรงพลกับนายหญิงนะคะแต่ตอนนี้ไม่สะดวกใจแล้วล่ะค่ะเพราะไม่อยากเป็นชนวนปัญหาให้กับนายนาทีกับคนรักได้ถึงมะลิจะเป็นสาวบ้านนอกแต่มะลิก็ถูกสั่งสอนมาอย่างดีจากพ่อ ถ้ามะลิน่ะต้องการจับพวกนายหล่อๆรวยๆแล้วก็นายนาทีน่ะไม่ใช่หนุ่มคนแรกที่มะลิกับพ่อรู้จักนะคะ
ผมขอโทษนะมะลิเอาเป็นว่าคุณนำทางคุณลุงคุณป้ากับหมอภาคไปเถอะผมจะกลับกรุงเทพเอง ขอบใจนะนาทีที่เข้าใจเอาล่ะทีนี้หนูมะลิก็ไม่ติดอะไรแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะนายหญิงนายหญิงต้องการลูกหาบสักกี่คนล่ะคะส่วนมะลิน่ะจะมีตาเคิงกับจันและเกิดไปด้วย
นอกจาก3 คนที่ว่าแล้วขอลูกหาบเพิ่มอีกสัก3 คู่เพราะมีเสบียงและก็เครื่องกระสุนเวชภัณฑ์ต่างๆที่จำเป็นของหมอไปด้วย
ทรงพลว่าได้ค่ะเราจะออกเดินทางกันพรุ่งนี้เช้าแต่ตอนนี้มะลิขอตัวไปจัดการเรื่องคนงานก่อนนะคะ ว่าแล้วมะลิก็ออกจากบ้านไปพร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งที่กัลยามอบให้เธอหายไปพักใหญ่ๆก็กลับมาพร้อมกับตะเคิง
เจ้านายสวัสดีครับ สวัสดีตะเคิงตะเคิงน่ะยังดูแข็งแรงมากสบายดีใช่ไหมสบายดีครับนายเสียอย่างเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจเพราะไม่มีสาวกอดนี่แหละครับนาย
สิ้นเสียงตะเคิงก็หัวเราะครืนพร้อมๆกัน
ไม่มีแฟนไม่ตายหรอกตะเคิงแต่ถ้าไม่มีไอ้นี่ตะเคิงอาจจะไม่รอด
ว่าแล้วก็ส่งเหล้าสีที่ตั้งใจซื้อมาฝาก
ฮ่าฮ่าจริงแท้แน่นอนครับนาย
ว่าพร้อมกับยกมือไหว้ท่วมหัวแล้วรับมันมาด้วยความดีใจ นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วมะลิขอตัวไปเตรียมกับข้าวกับแกล้มก่อนนะคะ ไปเกิดจันทั้งสามหายไปไม่นาน เกิดกับจันก็ลำเลียงผัดเผ็ดเนื้อหมูป่า เนื้อกวางย่าง และแกงป่าเนื้อย่าง ที่หอมใบยี่หร่าฟุ้ง เรียกน้ำย่อยของทรงพล จนต้องรีบคว้าช้อนมาซดน้ำกิน จนกระทั่งกินข้าวเที่ยงแล้วนาทีจึงได้ขอตัวกลับอย่างแสนเสียดาย ส่วนกัลยากับทรงพลนอนเล่นอยู่บนแคร่ข้างๆพรานบุญอย่างคุ้นเคย ส่วนหมอภาคเขาก็อยู่ในชุดลำลองสบายๆ ด้วยกางเกงขาสั้นขนาดแค่เข่าสีกรมท่า เสื้อยืดโปโลสีขาวมีคอและแขนเป็นลายตารางเล็กๆสีน้ำเงินขาวเข้าชุดกัน ตะเข่งพาเขาเที่ยวชมหมู่บ้านจนเย็นจึงได้กลับมากินข้าวเพื่อที่จะพักผ่อนรุ่งสางตั้งแต่ไก่ยังไม่ทันจะโฮทำพิธีเปิดป่าอันคุ้นเคยสำหรับสองผัวเมียแต่หมอหนุ่มดูจะสนใจเป็นพิเศษเพราะเขาไม่เคยเดินป่ามาก่อนที่เขามาได้ในครั้งนี้เพราะลาพักร้อนได้เดือนหนึ่งหลังจากธูปหมดก้านแล้วการเดินทางจึงเริ่มขึ้นป่าช่วงหน้าฝนนี้การเดินค่อนข้างจะลำบากเพราะทั้งรกเรื้อยและลื่นชาวคณะเดินทางต้องถือไม้ไผ่เสี้ยมปลายเพื่อช่วยพยุงกายเพื่อกันล้ม อีกทั้งงูเงี้ยวเขี้ยวขอและทากดูดเลือดก็ดูจะมากเป็นพิเศษหลายต่อหลายครั้งที่ต้องคอยปลดทากออกให้กันและกันถึงแม้จะใช้สเปรย์กันทากแต่เมื่อโดนความชื้นของเม็ดฝนที่ตกลงมาปรอยๆเป็นบางครั้งและความชื้นที่เกาะอยู่ตามยอดหญ้า
มาลินี่ก็จะบ่ายแล้วข้าว่าแวะพักกินข้าวกันก่อนเถอะเกรงว่าคุณหมอจะหิวแล้วล่ะ
ตะเขิงว่าเดี๋ยวไปถึงเนินจันผานั่นล่ะถึงจะพักเดินอีกอึดใจเดียว นายทั้งสามไหวไหมคะอีกไม่ไกลแล้วล่ะค่ะตรงนั้นน่ะจะเป็นตีนเขาแล้วก็หินผาตามพื้นน่ะก็จะเต็มไปด้วยกรวดแล้วก็ก้อนหินน้อยใหญ่ค่ะรับรองว่าจะไม่ชื้นแฉะมะลิว่า
เราสองคนน่ะสบายมากมะลิ เจ้าภาคล่ะไหวไหมล่ะเราสบายมากครับอยู่โรงพยาบาลบางทีเคสฉุกเฉินบางทีกว่าจะได้กินก็4 ทุ่มเลยล่ะครับ
ราวชั่วโมงทั้งหมดก็มาถึงยังสถานที่ที่มะลิบอกเวลานั้นความมืดดำเริ่มจะตั้งเขามาเสียงฟ้าร้องคลืนครืนดังมาเป็นระยะ เมื่อลูกหาบปลงสัมภาระแล้วเกิดกับจันและตะเข่งจึงเข้ามาหา
นายมาริ พวกข้าคิดว่าคงต้องอยู่แถวนี้อีกนานแน่เลย พวกข้าจะไปหาฟืนก่อน เพราะฝนใกล้จะตกเต็มทีแล้ว
ถ้าอย่างนั้นรีบไปก็รีบกลับนะ แต่ฉันว่าให้เกิดพาคนงานไปด้วยดีกว่า จะได้ไวๆ ส่วนตะเคิงน่ะโรยปูนขาวบริเวณเงื้อมผานั้นเลย เผื่อมีสัตว์ร้ายหรือพวกทากจะได้จัดการพร้อมๆกัน ทั้งหมดจัดการทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เมื่อคนงานกลับมาก็เริ่มก่อกองไฟ ตะเขิงรีบผูกหลังคาทำเพิงพัก ในขณะที่เม็ดฝนเริ่มจะหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆ จนเรียกได้ว่าหนัก เกิดกับจันและตะเขิงรีบช่วยกันขุดร่องน้ำตรงชายคาผ้าใบให้ไหลลงไปตามทางลาดต่ำ เพราะพวกเขาอยู่บนพื้นที่สูง เมื่อสำรวจแล้วว่าไม่มีแมลงหรือปรสิตใดจะรอดพ้นจากการถูกปูนขาวทำลาย ผ้าใบปูพื้นจึงถูกปูให้ได้นั่งกินข้าวกัน ดูท่าทางแล้วเนี่ย เราคงจะต้องค้างกันที่นี่จริงๆแล้วล่ะ ดูท่าฝนคงจะตกอีกยาวเลย
ก็น่าจะจริงนะมะลิ คิดว่าอยู่ที่นี่คงจะปลอดภัยจากน้ำป่าใช่ไหม
อันนี้มะลิก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรื่องธรรมชาติมันยากที่จะคาดเดา แต่ก็ภาวนาว่าขออย่าให้มันเกิดอะไรขึ้นเลยก็แล้วกัน
ถ้าใครรู้สึกไม่สบาย เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนแล้วล่ะก็บอกผมได้นะครับ
หมอภาคบอกกับทุกคน บรรยากาศเริ่มจะหนาว โชคดีที่ได้ฟืนมามากมายพอ บรันดีถูกนำออกมาดื่มแก้หนาว โดยที่ส่งให้เกิดนำไปกินกับคนงานขวดหนึ่ง
มะลิ เธอไม่เอาหน่อยหรือ
คุณกัลยาเอ่ยถาม ไม่ล่ะค่ะ มะลิไม่เคยดื่ม เดี๋ยวจะเมา ทำให้ดูแลคุณไม่ได้นะคะ ขอบคุณนายหญิงมากนะคะ เธอกล่าวอย่างมีมารยาทและจริงใจ เวลาในขณะนี้เพิ่งจะบ่ายแก่ๆ แต่ท้องฟ้าก็ไม่มีดวงอาทิตย์ ทำให้ดูคล้ายกับว่ากำลังจะเข้าสู่รัตติกาล และฝนก็ตกอยู่อย่างนั้น จนเวลาผ่านพ้นไป จนถึงรัตติกาลจริงๆ มันถึงค่อยๆซาเม็ดลง ก่อนจะเหลือแต่เพียงแค่โปรยปลายลงมาบ้างก็เท่านั้น ขุนพลทั้งสามของเธอจัดการเรื่องเวรยามทำไว้3กะ แต่ละกะจะมีคนดูแล1คน ใน3ขุนพลของเธอนั้น เธอจัดให้คนงานที่เหลือให้เข้าไปนอนในเงื้อผา ส่วนเจ้านายก็กางเต็นท์นอนกันอยู่ใกล้ๆกับกองไฟ เพราะพื้นที่ค่อนข้างจะจำกัด จึงค่อนข้างจะเบียดกันบ้าง เต็นท์ขนาดใหญ่ของเจ้านายถูกกางพร้อมกับเตียงผ้าใบ3ชุด ให้เจ้านายนอนให้สูงจากพื้นขึ้นมาประมาณเข่า ส่วนมะลินั้น เธอนอนอยู่ใกล้ๆกับเต็นท์ของพวกเจ้านาย โดยที่มีกระเป๋าเป้หนุนหัวต่างหมอน ผ้าห่มผืนบางเพียงเท่านั้น อาวุธประจำกายวางอยู่ข้างๆกับลำตัว เพื่อที่จะง่ายต่อการหยิบขึ้นมาใช้ ผลัดแรกของการอยู่เวรยามก็คือตะเคิง อาสาจะอยู่ก่อน พร้อมกับคนงานอีก2คนที่นอนเฝ้ากองไฟ2คน1กอง ของตะเคิง1กอง เวลานี้เสียงป่ายังคงเซ็งแซ่ไปด้วยเสียงแมลงและนกกลางคืน มีเสียงกบเขียดก็ยังคงร้องให้ได้ยิน ทั้งๆที่แถวนี้ก็ไม่ได้มีลำห้วย บรรยากาศอบอ้าวในตอนกลางวันถูกชะล้างไปด้วยสายฝนที่เย็นช่ำ ทำให้รู้สึกว่าการนอนค่อนข้างจะสบาย ทำให้ทั้งสามที่เฝ้ากองไฟอยู่นั้นสับประงกและก็หลับไป จนไฟในกองเริ่มจะมอด เสียงป่าเงียบสงัดลงในทันใด ก่อนที่กลิ่นสาบของมันจะลอยมาในมวลอากาศ มะลิค่อยๆเรียก เธออยู่ไม่ไกลนัก ตะเคิง ตะเคิง
ครับครับนายมะลิ
เติมเชื้อไฟเข้าเร็ว เรียกไอ้สองคนนั้นไปด้วย อย่าเสียงดังมากนะ เดี๋ยวพวกนายจะตกใจ
เฮ้ย เอ็งทั้งสองคน เติมเชื้อไฟเข้าเร็ว ไฟจะมอดแล้ว ขอโทษครับนาย ที่ข้าเผลอหลับไป
ไม่เป็นไร เร็วๆเข้า เอ็งง่วงไปนอนเถอะ ข้าจะเฝ้ากับตะเคิงเอง ไฟทั้งสองกองเริ่มสว่างขึ้นมาอีกครั้ง เสียงปะทุดังเปาะแปะ แต่ทว่าเสียงป่าเงียบสงัด และกลิ่นของมันคละคลุ้งในมวลอากาศ
นายมะลิ กลิ่นนั่น
ใช่ตะเคิง ไม่แน่ว่าตอนนี้มันอาจจะได้กำลังซุ่มดูพวกเราอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ด้วยเพราะพื้นดินที่ชื้นแฉะทำให้การเหยียบย่ำไปบนพื้นน่ะไม่ทำให้เกิดเสียง ที่รู้ว่ามันยังอยู่บริเวณแถวๆนี้นั่นก็คือกลิ่นของมันเท่านั้นเอง ตะเคิงแยกกองไฟไปก่อใกล้ๆกับคนงานของเรา ตรงนั้นน่ะไม่ค่อยสว่าง มันอาจจะจู่โจมทางนู้นก็ได้ ตะเคิงพรากกองไฟจากกองไปทันที อย่างน้อยไฟก็พอที่จะช่วยมันได้ ขณะนี้มันยังไม่โจมตีพวกเรา อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นว่ามนุษย์ได้ตื่นตัวขึ้นมาแล้ว การจะเข้ามาจู่โจมในตอนนี้ถือว่าไม่ง่ายนัก แต่มันก็ใจเย็นรอช่วงจังหวะเวลา ตอนนี้เกิดกับจันก็ลุกขึ้นมานั่งอยู่ข้างๆตะเคิง
ตะเคิง พวกข้าได้กลิ่นไอ้ร้าย ใช่ มันมาป่วนเปลี่ยนอยู่แถวนี้สักพักแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเรารู้ตัวกันเสียก่อน มันจึงยังไม่เข้ามา ถ้าอย่างนั้นตะเคิงไปนอนเถอะ ข้ากับจันจะเฝ้าต่อเอง แล้วก็เรียกใครไปเปลี่ยนไอ้สองคนนั้นด้วยล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ข้ายังไม่ง่วง เอาเถอะนะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว มีอะไรเหนือบากกว่าแรงค่อยลุกขึ้นมาช่วยกันก็แล้วกัน
เกิดบอก บัดนี้เจ้านายทั้งสามกำลังนอนฟังเสียงคนข้างนอกคุยกัน ฟังฟังดูแล้วก็อดที่จะนึกชื่นชมมะลิไม่ได้ มาปีนี้เธอโตเป็นสาวเต็มตัว มีความสุขุมเยือกเย็น ผิดแผกไปจากสตรีทั่วไป อย่างน้อยก็ยายแพตตี้แฟนของนาที เมื่ออดรนทนไม่ได้ หมอภาคจึงได้เอ่ยถามคุณกัลยา ที่นอนอยู่ตรงกลางเบาๆ พี่กัลยาครับ ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ดูท่าว่าพรานนำทางของเราและก็คนงาน ดูจะตื่นเต้นกันเป็นพิเศษนะครับ หมออยากรู้เหรอ ไปงั้นเราลุกขึ้นไปดูพร้อมๆกัน พี่ก็อยากรู้ อย่าลืมปืนด้วยล่ะ อย่าถือมาแต่ไฟฉายนะ เพราะนี่ไม่ใช่โรงพยาบาล เขาอดหัวเราะไม่ได้ในความคิดเล่นของพี่สะใภ้ ทั้งสามออกมาจากเต็นท์แต่ทรงพลไม่ได้ถามอะไร กลิ่นไอ้ลายนี่คะคุณ กัลยาว่า ใช่แล้วค่ะนายหญิง มันคงจะยังอยู่ไม่ไกลจากพวกเรานี่แหละ แต่เห็นพวกเราตื่นตัวจึงยังไม่เข้ามา กลิ่นสาบๆแบบนี้เหรอครับ กลิ่นเสือ ถูกแล้วล่ะหมอ กลิ่นนี้เลย นายทั้งสามไม่ต้องกังวลนะคะ นอนพักให้สบายใจได้เลย
ได้ได้ พวกเราเชื่อฝีมือพรานอยู่แล้ว
คืนนั้นทั้งคืน เสือร้ายก็ไม่ได้เข้ามาคุกคามพวกมนุษย์แต่อย่างใด มันเพิ่งจะล่าถอยไป ก่อนฟ้าสางนี่เอง เสียงไก่ขันมาเจ้ยแจ้ว และฝนที่หยุดไปนานแล้ว พรานสาวอดรนทนไม่ไหว ที่จะออกไปตรวจบริเวณรอบๆที่พัก โดยมีตะเข่งตามไปด้วย สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของทั้งคู่นั้น คือรอยเหยียบย่ำไว้ รอบๆที่พักเต็มไปหมด แต่ที่ปะปนกับรอยเท้าเสือนั้น มันคือรอยเท้าของมนุษย์
นายมะลิ ตาเขิงว่ามันจะไม่ใช่รอยเสือธรรมดาเสียแล้วล่ะนาย
นั่นสิตะเคิง รอยที่เห็นเนี่ยไม่สามารถจะคิดเป็นอย่างอื่นได้เลย รอยเท้าที่เป็นรอยของมนุษย์มันดูเล็ก ลักษณะเท้าที่เรียว มันน่าจะเป็นตัวเมียนะ แต่รอยเท้าเสือนั่นน่ะ มันใหญ่ผิดไปมาก
หรือมันจะไม่ใช่ตัวเดียวกันหรือนาย
ทันใดนั้นแสงไฟฉายก็สาดมาวับแวม พร้อมกับเสียงเรียกของนายทรงพล
มะลิ พวกเราเองนะ เจออะไรไหม
เจอจ้ะนาย มาดูทางนี้สิ
โอ้โห รอยมันขนาดนี้ แล้วตัวมันจะขนาดไหนนะเนี่ย แถมยังมีรอยเท้าของมนุษย์ปะปนด้วย มันหมายความว่ายังไงเหรอครับพี่พล
หมอภาคถาม นายจะรับฟังไหมล่ะ ถ้ามันไม่มีผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับน่ะ
มันก็ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับที่จะเชื่อได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใด พี่กับพี่สะใภ้ของผมเชื่อได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าพี่บอกว่ามันเป็นรอยสมิงล่ะ แกจะเชื่อไหม ดูจากรูปการแล้ว สิ่งที่พี่ว่ามานั้นมันคือสิ่งที่เหนือธรรมชาติ แต่จะปัดออกไปได้เลย ผมจึงตีเรื่องนี้เป็นสองประเด็นหนึ่งก็คืออาจจะเป็นชาวบ้านหรือชนเผ่าที่เลี้ยงเสือไว้แล้วใช้เป็นพาหนะ แล้วมาซุ่มดูพวกเราสองมันอาจจะเป็นอย่างที่พี่ว่าก็ได้ ผมยังไม่ตีตกประเด็นนี้หรอกนะ ถ้ายังไม่เห็นกับตาตัวเอง สมกับเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์จริงๆ ชลอยท่ามันคงจะแอบซุ่มดูเราทั้งคืนแน่ เหยียบย่ำไว้เต็มไปหมด
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นมะลิขอตัวไปเดินดูหาเสบียงหน่อยนะคะ เผื่อจะเจอยอดผักที่จะกินกับน้ำพริกได้นะคะ มะลิว่าแล้วเดินหายลับไป ตะเข่งพานายทั้งสามกลับมาที่เต็นท์พัก เกิดได้เตรียมน้ำต้มเอาไว้ชงกาแฟแล้ว คนงานอื่นๆก็ช่วยกันหุงหาอาหาร มะลิหายไปราวครึ่งชั่วโมงก็กลับมา พร้อมกับหน่อไม้เกือบครึ่งกระสอบ และด้านในมีผักด้วย คนงานเห็นก็ไปรับมาจัดการทันที จันส่งจอกกาแฟที่ทำจากไม้ไผ่ให้กับเธอ
ได้อะไรมาเป็นเสบียงบ้างล่ะ เช้านี้
คุณกัลยาถาม ได้หน่อไม้กับผักมากินกับน้ำพริกค่ะนายหญิง ไม่ได้ตั้งใจออกไปยิงสัตว์เลยค่ะ เห็นมีรอยเก้งด้วย แต่ไม่ได้ตามเพราะมีเวลาจำกัดนะคะ คุณทรงพลกับหมอภาคกางแผนที่ออกมาดู แต่ก็ยังคงมืดแปดด้าน จึงได้ร้องเรียกพรานสาวให้มาช่วยดู
มะลิมาช่วยดูหน่อยว่าตอนนี้พวกเราน่ะอยู่จุดไหนแล้ว และวันนี้เธอคิดว่าเราจะเดินทางไปถึงไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่จุดนี้นะคะ ตรงตามเส้นทางป่า เราจะเดินไปตามเส้นทางนี้นะคะ แต่จะถึงไหนนั้นก็แล้วแต่ว่าเราน่ะจะเจอกับอุปสรรคอะไรไหม ถ้าเดินกันอย่างปกติที่เดินมากันเมื่อวานนี้ น่าจะถึงจุดนี้นะคะ จุดที่สองจะมีน้ำตกค่ะ เราจะพักกันไม่ไกลจากน้ำตกมากนัก
อ๋อ น้ำตกนั่นน่ะเหรอ ฉันจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะว่าคือน้ำตกอะไร พานบุญเคยพาฉันกับคุณทรงพลไปพักแล้วล่ะ
เป็นยังไงบ้างนะคะ น้ำตกไม่สูงมาก แต่ก็มีน้ำไหลทั้งปีนะคะ บริเวณแถวๆนั้นกุ้งหอยปูปลาก็ค่อนข้างจะเยอะค่ะ อาหารการกินหาได้สบายเลย แต่ช่วงนี้หน้าฝนมะลิก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้ำจะเยอะขนาดไหน
ก็นั่นน่ะสินะ ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้อาบน้ำอาบท่า
คุณกัลยาว่า หลังจากเสร็จจากการกินข้าวแล้ว คนงานเก็บเต็นท์เก็บทุกอย่างแล้ว จึงได้ออกเดินทางกันต่อ โดยมีเกิดกับมะลินำข้างหน้า ตะเขิงกับจันคอยคุ้มกันทางด้านหลังให้กับคณะนายจ้าง
ถ้าพวกเอ็งหนักหรือไม่ไหวบอกข้านะ แต่ต้องทีละคนข้าจะเปลี่ยนให้
ขอบคุณมากพี่จัน แต่พวกข้ายังไหวอยู่
ของในนี้ไม่มีอะไรหนักมากหรอก ถ้าอย่างนั้นก็รีบเดินกันเถอะ
การเดินในช่วงนี้ไม่ถึงกับลำบากนัก เพราะแถวนี้เป็นดินผสมกับหิน ทำให้หญ้าไม่สามารถที่จะขึ้นได้รกเหมือนกับที่เราเดินผ่านกันมาแล้ว เพราะตรงนั้นนับว่าเป็นดินที่ร่วนซุย เมื่อมีหินจึงทำให้ไม่รื่น การเดินจึงมาถึงที่หมายได้ตามกำหนด เมื่อพักเที่ยงตรงใต้ต้นมะเดื่อป่าเสร็จแล้วจะได้ออกเดินทางกันต่อไป ระหว่างทางเจอกับเห็ดที่ขึ้นกันเต็มไปหมด คนงานจึงได้พักลงหาบข้าวของ แล้วรีบเข้าไปเก็บเห็ดกันทันที อย่าไปไกลมากนักนะ เดี๋ยวจะพลัดหลงกันเปล่าๆ
ครับ นายมะลิ
เสียงตอบรับมาอย่างแข็งขัน จนกระทั่งลูกน้องของเธอเดินไปไกลแค่คนละทิศละทาง อย่าไปไกลมากนักนะ มะลิตะโกนบอก